โอเคนะครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่ในช่อง ATN 07 เช่นเคยนะฮะ เราก็กลับมาอยู่กับอนิเมะ Last Stand ซึ่งเกมนี้ก็ออกมาได้ประมาณหลายอาทิตย์แล้วนะ ซึ่งผมเพิ่งจะมาอัดเพราะว่าความจริงผมเล่นตั้งแต่ตอนเกมมันเปิดประมาณอาทิตย์ ไม่ประมาณ1วันเลยนะฮะ คือมันปล่อยเกมประมาณ5 ทุ่มป่ะ เออถ้าที่จำได้ แล้วก็มาเล่นตอนเช้า ซึ่งสนุกมากๆ ก็เลย เข้า Discord กันเลยนะครับผม มานะครับผม ซึ่งอันนี้คือเมื่อ6 โมงนะฮะ ทางชื่ออะไรวะเบมบิมจีซีลีเดอร์117กูไม่รู้อ่านไง โอเค มา เรามาถึงส่วนนี้คือผมไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับ leaderboard no contower reward for other โอเค น่าจะไม่เกี่ยวกับแบบอะไรน่าจะไม่เกี่ยวกับเรานะครับผม หรืออาจจะมี tower เข้ามาผมก็ไม่แน่ใจนะ แล้วก็เรื่องของโค้ดนะครับผม Is a code written tonight or in the morning to give some skill tree reset ก็คือเขาเนี่ย โค้ดเนี่ยกำลังจะเข้าโค้ด skill tree เนี่ย ที่มันจะเอาไว้ reset ได้ก็จะอาจจะมาในตอนกลางคืน หรืออาจจะมาในตอนเช้านะครับผม แล้วก็วุ่นเลยฮะ วันนี้ตอนเวลา11 โมงซึ่งกูเรียนอยู่นะครับผม ก็จะมี Valentine Day Code is out enjoy from Rero and Emerald ก็จะได้ Rero กับ Emerald มาใช้ หรือว่าเพชรเขียวหรืออะไรก็ตามที่พวกคุณเรียกกันนะครับผม เป็นของ Valentine Day Code นะ จะเป็น แล้วเขาก็บอกว่า Skill Tree Reset Code coming soon to กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้กำลังจะได้เร็วๆนี้ส่วนนี้ยังไม่แน่ใจมันน่าจะไม่มีอะไร แล้วก็นี่ Game is up Code is Ultimate Gojo นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปใส่ต่อ แล้วก็โค้ดเนี่ย จะมาตอนที่จะมาเพิ่มอีก500อัปเดต ฮะ500ไลค์อัปเดต return นะฮะ เออแล้วเดี๋ยวจะถัดไปนั่นแหละ เออ ส่วนเรื่องแก้บั๊ก auto click ก็น่าจะมีประมาณนี้ นะ ส่วนโค้ดก็น่าจะเป็นโค้ดนี้ครับ Use Star Coach ซึ่ง ไม่ได้ตกยังไปเข้ามาเลยแม่งบิดหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย คือเป็นสองรอบเลยนะ มันชื่ออะไร มันเป็นอะไรวะเนี่ย เนี่ยอัลโลไอโลนจอยเนี่ย ชื่ออะไร มันทำไมอยู่ดีๆปิดเอง กูยังไม่ได้ไปยุ่งกับมันเลยนะ เพื่อ เกิดอะไรขึ้น โอเค เออมา โอ้ย เขาเพิ่มปุ่ม run เข้ามาแล้ว เย้เฮ้เฮ้ช้าชิบเป่งไปก่อนหน้านี้ เมื่อกี้กูกดอยู่นี่มา กูก็ลืมนึกไป ไปสำหรับคนแรกนะครับผม โค้ดที่พี่แกให้มาเลยนะ ก็คือ Ultimate Gojo ได้อะไร เขาบอกได้ reroll <gasps> ไอ้เชี่ยเยอะเยอะเยอะจัดเลย คือตัดออกไปสอง reroll ก็จะประมาณ ไอ้สี่ reroll ก็จะประมาณ 28 ได้ เออ ประมาณนี้ แล้วกูได้อะไรเพิ่มอีกไหม เออใน skill tree skill tree กูจะรีให้สุคุนะ สุคุนะอยู่ไหน อ๋อนี่ไงร่างนี้ เดี๋ยวค่อยอีโวกูขี้เกียจ สุ่มมาสองตัว อีกตัวหนึ่งหลุด rate ได้มา ช่างมัน God damn it แล้วนี่ความจริงไม่ใช่โค้ดอะไรนะ โค้ดอันนี้ อ่ะ เคลียร์ละ เอาเป็นว่าช่างมันแล้วเรามาสรุปอัปเดตกันดีกว่า อย่างแรกเลยอัปเดตเนี่ย ในอัปเดตหนึ่งเนี่ยคือมีตัวละครเพิ่มเข้ามานั่นก็คือเซเบอร์และจีนอสนะครับผม ถ้าเกิดมีรูปผมจะแปะเอาไว้นะ ขีก็หวังให้มันมากับมันก็ไม่มา God damn it นะครับผมสำหรับกับตัวนี้ ก็จะเข้ามาในฐานะ mythic แล้วก็ Celestial นะฮะ mythic เนี่ยจะเป็นของจีนอสซึ่งจีนอสเป็นตัวตีแอร์เก่งอยู่นะส่วนตัวคิดว่าเก่งอยู่ ส่วนเซเบอร์เนี่ยจะตีไฮบริดแล้วก็มี skill ซึ่ง ผมขอโทษอันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ เออ แล้วก็อัปเดตอีกอัปเดตหนึ่งเลยก็คือ อัปเดต secret อัปเดต Secret เนี่ยก็คือจะเอาตัวละครเนี่ย ยัดเข้ามานะฮะ ในตู้ banner 2นะครับ จะเป็นตัวละครที่ชื่อมัชเบิร์นเดสซึ่ง ช่วงนี้ก็ดูอยู่นะฮะ จากศึกเวทมนต์คนพลังการนั่นแหละถ้าเกิดมีรูปเป็นจะแปะให้ คือตัวลับที่บางคนหายไป 70,000ยังไม่ได้เลยฮะ ซึ่งโอกาสออกยากจัดๆเลยแต่ก็ นั่นแหละก็มีโอกาสได้บางคน700นึงก็ได้แล้ว ถึงแม้จะ750ก็ตาม แม่งโป แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับไม่ใช่จากแอปเดต Secret นะ อัปเดตอีกอัปเดตหนึ่งคือตอนนี้ยังไม่เข้ามานั่นคืออัปเดต ของ Exotic นะชื่อระดับชื่ออะไร ใช่ Exotic นะฮะ ตัวต่อไปก็คือมินาโตะนะครับผมจะได้จากโค้ดที่มินาโตะภาคไหนก็ไม่รู้นะฮะว่าใส่ เสื้อแสงอุตสาแล้วก็ ใส่ ใส่เสื้อแสงอุตสาแล้วก็มีกุรมะ โอเคกูทงเวลาเชนแล้วมันไม่มีแล้ว ส่วนโค้ดก็มาประมาณนี้แล้วก็ Secret ตัว Secret ก็คือ ก็มัสนั่นแหละซึ่งกูบอกไปแล้วนี่ว่าลืม ส่วนตัวต่อไปใช่โกโจอีโวได้แล้วซึ่ง กูสึกเกินมา2ตัว และวิธีหานะครับผม ไอ้หล่อจังเบย วิธีหานะครับผม กดสุ่มโซโลไม่ใช่ดิโกโจมาก่อนนะฮะ2ตัว แล้วก็ลง challenge โอกาสเนี่ยจะเป็น25ป่ะไอชาดอะ ส่วนลูกตาเนี่ยผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณ 10% และนิ้วสุคุนะแม่ง 50% เที่ยวนะ 50% เลยนะ 50% ไม่ใช่น้อยๆนะครับ พี่นาบานดาเยอะชิบเป่งเลยนะครับ50นี่คือเยอะอยู่นะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะสามารถ ทำโกโจอีโวได้แบบ super very easy นะฮะเพราะมันใช้12อัน ถามว่าเก่งไหม ไม่เก่งขนาดนั้น ร่างแรกเก่งกว่า แต่เคยใครมี2ตัวก็ ทำอีโวไปได้นะ เนี่ยประมาณนี้สำหรับการอัปเดต เรื่องการสรุปอัปเดตและการแจกโค้ดก็มีประมาณนี้นะครับผม บายบาย ขอให้พวกนกทั้งหลายนั้น เจอคนรักภายในวันวาเลนไทน์ปีหน้านะฮะ ไอ้ไก่ ไก่ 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 พูดทำไม พูดเพื่ออะไรวะกู